สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Hello everyone สวัสดีจากรัฐวอชิงตันนะคะ ที่นี่อเมริกาค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ หรือ fourth of July เป็นวัน America Day นะคะ เป็นวันชาติของอเมริกาจ้า วันนี้เป็นวันชาติอเมริกาถือเป็นวันหยุดหนึ่งวันนะคะ เป็นวันสำคัญของอเมริกาค่ะ เราจะไปเที่ยวฟาร์มกันค่ะ ฟาร์ม Strawberry นะคะ มันอยู่ที่เมือง Arlington วอชิงตันนี่เองค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะไปที่ Biringer Farm นะคะ ฟาร์ม Strawberry ค่ะ
นั่งที่นี่ใกล้ๆวันนี้น้ำมันโอ้
โอ้
โอ้ I forget my room.
หืม
Name
ไปแล้วค่ะ เรานั่งรถ ไปเก็บ Strawberry กันจ้า เขาเรียกว่ารถ
Tractor.
แทรกเตอร์ เราจะไปเก็บ Strawberry กันนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บ Strawberry กัน อยากได้ตรงไหนเลือกเอาเลยนะคะ ที่นี่กว้างใหญ่มากค่ะ บางคนคิดว่าทำไมเราจะต้องมาเสียเวลาในการเก็บซื้อกินจะง่ายกว่าไหม แต่เราคิดว่าเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วอยู่ในอเมริกา อะไรที่เราไม่เคยเจอไม่เคยได้สัมผัส ทุกอย่างมันก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ อย่างเช่นไร่ Strawberry ตรงนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาเก็บ แล้วก็สามารถทานได้เลยค่ะ
ว้าว
การเก็บก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ คนที่ไม่เคยเก็บก้มๆเงยๆนั่งย่อนั่งยอง อาการก็มาเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะแก่กันก็ไม่รู้ แต่ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสได้มาก็มานะคะ เราอยู่สองคนเราก็ใช้แค่ถาดเดียวนี่แหละค่ะ เก็บให้เต็มถาด เราก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่ค่ะ ที่นี่ราคาประมาณ สี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อพาวนะคะ
อืม Good job. เดี๋ยว Oh my god.
โอ้มันใหญ่เบ้อเร่อเห็นไหม
Oh my god.
อ่านั่น
อืม
นี่ใหญ่ด้วย
เจอแล้ว Hello. What are you doing?
Picking tomatoes. I mean, uh,
<laughs>
yeah, strawberry.
Strawberry.
Yeah.
โอ้โห Good job.
Oh, thank you.
อืม
I find big one.
อือหือ อือหือ
Big one คิดว่ามันหวาน
อืม หาละ หาละ โอ้โห กว้างใหญ่ ว้าว ไร่ Strawberry ค่ะ อยู่ที่วอชิงตันนะคะ อเมริกาจ้า
คนมองนะ
นั่งเหรอ
มันต้องบอกไอ้ผู้หญิงนี่มันกิน Strawberry แล้ว
ตรงนี้ลูกเล็กแต่อร่อยมาก หวานมาก มีแต่คนเอาลูกใหญ่แต่ลูกเล็ก ชิมรสชาติแล้วหวานมากๆจ้า
You can say what you want. I already know.
อ๋อ ค่ะ
Maybe you should stop.
ค่ะค่ะ จะได้รู้ไว้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู <laughs>
คนทำขนมครกมัน
อ๋อ อ๋อ มีโรงทานอย่างนี้เหรอคะ
Come on, just take my hand.
ค่ะ <laughs> อ๋อ วันอาทิตย์ไหนคะอาทิตย์หน้าอ๋อที่นี่เหรอคะอ๋อ ค่ะ
Together we go high. I wake up next to you. Come on, just take my hand.
Okay, it's time to go home. We are leaving Bellinger Farm. And oh my God, นี่เป็นใครครับ
Beautiful girl.
Beautiful girl. You pick strawberry เหรอ
Yes.
อ๋อสวยมาก
สวยมาก
แพงไหม
นายพาว
Oh my God.
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนขอให้ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย